อากาศสนุกมากทุกคนให้การต้อนรับอย่างดีนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผม
เป็นยังไงบ้างเอ่อมาร่วมงานกันครั้งนี้
ก็เรียกได้ว่า
ความยากง่ายตรงไหนไหมคะ
ไม่ไม่ยากเลยนะกับกับพี่บอยนี่ไม่ยากเลย
ไม่ยากเลย
เห็นหน้าค่าตากันมานานแล้วนะครับ แล้วก็ ไม่มีโอกาสได้ร่วมงานก็นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกัน แล้วก็ได้เล่นไลฟ์พร้อมกันด้วยนะครับเวทีเดียวกันอีกนะครับมันมากโดนเส้นโดนเส้น
สุดยอดครับ โดนเส้นมากครับผม ตื่นเต้นมากทำงานกับ Three Man Down
อ่า
ง่ายมากแล้วก็ได้สิ่งที่ต้องการครบถ้วน
ครับผม
ครับผม เพลงสนุกมันแน่นอน
เอ่อ มีคุณมีความต้องการอะไรอยากได้จากเขาบ้างคะสิ่งที่คุณต้องการ
ตอนนี้
สิ่ง
ได้ได้ครบแล้วคือได้อะไรบ้างคะ
เหรอครับ
สิ่งที่คุณต้องการเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ ความซ่าและความสนุกครับผมแน
เออ่
เมื่อกี้หลังหลังหลังเวทีพี่บอยบอกว่าโห
เอา
เล่นกับ Three Man Down นี่สนุกมากเลยนะ
ใช่โดน
อ่า
ผมก็
เส้นเลย
โดน
ผมก็โดนเส้นโดนเส้นอ๋อใช้คำว่าโดนเส้นใช่
โดนเส้น
ก็เลยชวนว่า เฮ้ย เดี๋ยวในโปรเจกต์ Coke Studio เนี่ย
เราไปแจมกันบนเวที
ขอมันๆนะพี่
ได
แน่นอนเล้ยจัดไปครับ
เราไปแจมกันบนเวทีครับผม
อ่าช่วยเล่าเอ่อถึงประสบการณ์ที่ทำเพลงร่วมกันหน่อยค่ะ
อ่าเราประสบการณ์ที่เพลงร้องงานคุณตุล
พี่ตูน พี่ตูน
ครับเรียกได้ว่าแบบตอนที่ทำเพลงกับพี่บอยเนี่ยจังหวะแรกรู้สึกว่าเฮ้ยพี่บอยเนี่ยเขาจะแบบสายป๊อปหรือเปล่านุ่มๆอะไรเงี้ยแต่พอวันเข้าห้องอัดเนี่ยพี่บอยมาจัดโหเรียกได้ว่าเพลงเนี่ยพุ่งขึ้นมาเลยครับเพราะว่าเสียงพี่บอยเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นป๊อปพังมากๆเสียงแบบ
อืม ผมขนาดผมถึงต้องเปลี่ยนวิธีร้องให้พุ่งตามเขาไปอ่ะ
พุ่ง เออเพราะว่ากลายเป็นว่าเสียงพี่บอยเนี่ยพุ่งกว่าเสียงกิตอีก
น้องชายผม
ใช่ ผมเลยต้องแก้ร้องใหม่ให้พุ่งไปหาพี่บอยเหมือนกันนะครับ
ทางฝั่งของคุณบอยนะคะเป็นไงบ้าง
โห ก็ตื่นเต้นแล้วก็พอได้ฟัง demo แรกก็รู้สึกว่าอยากเข้าห้องอัดเลยครับเพราะว่าเพลงมันเร้ามากครับ
ครับ อืม
ต้องบอกว่าโดนเส้นอีกแล้ว <laughs> โดนเส้น ใช่แล้วก็อยากอยากทำงานอยากเข้าห้องอัดเลย
ครับผม
เพราะว่าอยากร้องมากๆครับ
พอได้รู้ว่าจะมาร่วมงานกันเป็นไงบ้างคะ
โหตื่นเต้นเพราะว่าผมอย่างที่เคยบอกไปว่าพี่ๆ Three Man Three Man Down เนี่ย
พี่เป็นพี่ผมเออ
ผมอาจจะอายุเยอะกว่า แต่ว่าพี่ๆเนี่ยเป็นเอ่อศิลปินไอดอลเป็นรุ่นพี่ ผมยกให้เป็นรุ่นพี่ของผมแล้วกัน เพราะว่าอยู่ในวงการอย่างเอ่อช่ำชองแล้วก็ ช่ำชองเขาใช้ศัพท์อะไรดี
เออเอออยู่เออใช้คำว่าอะไรเสง
เออ เอออยู่ในวงการมา มานานกว่า
มานานมานานแล้วก็
อ่า เอ อ
เป็นผู้คร่ำ
ช่ำชองแล้ว
อ่
หวอดในวงการ
ก็เป็น
า
เรียกให้เป็น
ความวอร์ดความ
คำ
คำ
วอ
วอร์ด
วอร์ดคำ
ร์ด
เหรอใช้
วอร์ดใช่คำ
เออ
คำว่าคำวอร์ดเลยเหรอ
วอร์ดคำวอร์ดในวงการ แล้วก็ผมยกให้เป็น
ขนาดนั้นเลย
พี่ใหญ่
อ่า
ในวงรุ่นวัยรุ่นแนวหน้าของเมืองไทยครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องยกย่องให้เขานะ
ใช่ครับ
เห็นว่ามีไป collab กับน้องวงพราวด้วยเป็นไงบ้างคะ
ไม่ใช่ผมแน่
อ่าน้องวงพาวได้นำเพลงของเราไปเล่นครับ
อ้า ว อ่า
เพลงของ Three Man Down เนี่ยจะเป็นถ้าเธอรักฉันจริงส่วนของ
ครับ
อ๋อ
YourMOOD เนี่ยจะเป็นเพลงเพื่อนที่ดี
อ่า
อ่าก็ก่อน
ชอบจังหวะหน้าพี่เมื่อกี้มากเลย อ่า
ๆอ้าว
น้องๆก็ได้ได้ได้ cover เพลงของเราสองคนนะครับ
ครับผม
มี live performance ไปก่อนที่
ครับ
YourMOOD กับ Three Man Down จะเล่นครับผม
ใช่ครับผม
อ่ะฝากแคมเปญนี้ถึงน้องๆที่มีความฝันที่อยากจะมาร่วมแคมเปญกับ คุณคุณหน่อยค่ะ
ครับผมก็ไม่ต้องดันไม่ต้องดันหลังไม่ต้องดันหลังครับผมก็สำหรับแคมเปญนี้นะครับ Coke Studio นะครับแล้วก็พวกเราเนี่ยได้ร่วมแคมเปญนี้กับทาง Three Man Down แล้วก็ YourMOOD นะครับอ่าแล้วก็มีเพลงซ่าให้สุดนะครับเพลงนี้ก็อยากจะให้น้องๆนะครับออกมาซ่าให้สุดนะครับอะไรที่เราทำอยู่ก็เต็มที่ไปกับมันนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะได้ทำสิ่งนี้ต่อหรือเปล่า
ครับ
ถ้าวันนี้ยังทำอยู่ก็
เอ อ
ทำให้มันเต็มที่ครับผม
เหมือนเนื้อเพลงครับก็บอกว่าก็ออกไปซ่าเถอะอยากจะทำอะไรก็ทำนะครับ
ใช่ครับผมเอาไปทำ
ชีวิตนี้ต้องเต็มที่ทุกวันและเพื่อความฝัน
ทุกวัน ต้องไปไม่ถ
มันต้องไปให้ถึง
ต้องทำให้ถึง
ึง
เราต่อต่อต่อเลย
แค่ออกไปซ่าก่อน
ก่อนนะครับผม
เดี๋ยวให้กลับมานอนละกันไม่ต้องคิดสักนิดแค่มันตอนนี้ตัวของฉัน
นอนละกัน ไม่จะเบรกเลย ทั้งนั้นไม่มีใครเบรกเลยไม่มีใครเบรกเลย
จะใช้ชีวิตได้คุ้มคุ้มที่สุดเลย
ไม่มีใครเบรกเลย
อ๋อ
เอ้ยพอแล้วโอเค
โอเค
ใช้ชีวิตได้คุ้มครับผม
โอเคครับ
ครับผมโอเค
เพลงนี้มันต้องโด่งดังเหมือนเสียงพวกคุณแน่นอน
ครับผม
ครับผมครับ
อ่าอ่ะค่ะขอฝากถึงฝั่ง Three Man Down หน่อยไปทัวร์มาแล้วเป็นยังไงบ้างคะแคมเปญ
อ่า
ไปทัวร์
นี้
Basic Tour
Basic Tour นะครับกับสำหรับ
ใช่ครับ
Basic Tour นะครับที่เพิ่งจบไปนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็สนุกมากๆนะครับเป็นทัวร์ที่เราเนี่ยได้รับพลังอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกใน Basic Tour นะครับจริงๆแคมเปญเนี้ยแคมเปญ Coke Studio เขาเขาใบ้นะ ว่าใครจะมาแบบว่า collab กันกับ Three Man Down แล้วเป็นใบ้รูปที่เดาไม่ออกเลยนะ
ไม่มีใครเดาออก
เรายากมาก
ไม่มีใครเดาออกเลย
มีผมพูดได้มีคนนี่แบรนด์ตันหรือเปล่า
ศิลปินต่างประเทศหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่แบรนด์ตัน ตอนผมสีขาว
อ๋อ
โดนเส้น
โดนเส้น โดนตันหรือเปล่าโดนเส้นโดนเส้นนะครับผม
ค่อนข้างเขาค่อนข้างเส้นเยอะนิดนึง
ครับผม
อ่ะเป็นเป็นเป็นแบบว่าการทัวร์ที่แบบว่าเด็กๆวัยรุ่นอย่างนี้ได้มาแบบดูคอนเสิร์ตเราแบบว่าไม่จำกัดอายุด้วยเป็นยังไงบ้างแฟนๆพูดถึงเยอะมาก
ใช่ ใช่ครับ ก็เรียกได้ว่าได้พบน้องๆนะครับทั้งตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมปลายเลย
อ่า
ใช่
นะครับแล้วก็ได้จะเรียกว่าเชิญน้องๆขึ้นมาร่วมเล่นบนเวทีดีกว่าจะได้แบบสำหรับใครที่เป็นนักดนตรีหรือว่าอยากจะมีฝันอยากจะ เนี่ยสร้างให้สุดนะอยากมีฝันอยากจะเล่นคอนเสิร์ตครับก็ให้ขึ้นมามองผมว่าการที่ได้มามองบนเวทีลงไปเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆผมเลยอยากให้น้องเนี่ย
อืม
ได้เห็นสุดท้ายก็ มีน้อง ได้กีตาร์ของไปตัวหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยผมแจกกีตาร์ไป
อ๋อ
อ้าวพี่ขึ้นเมื่อกี้ทำไมเห็น
คุ้มเลยคุ้มเลย
คุณสปอร์ตมากเลย
แจกพี่เลย
ตัวใหม่ซื้อเมื่อวาน
ไม่นะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแคมเปญของ Coke Studio อะครับ ก็จะมีไป campus tour ด้วย
อ่า
เออ
อ่า
เดี๋ยวกิจจะแจกกีตาร์เก้าที่เลย
ฮะ
ทุกที่
เป็น
เก้า
ที่ไปทัวร์
limited
เพราะว่านี่ส่งต่อความฝันให้น้อง
เก้า ฮะ โอ้เก้าสี่โอ้เก้าทีแม่งสามแสนกว่าบาทเลยนะ
สาม สาม ทำได้
โอ้โห ให้ตายเถอะ
เติมเต็มความฝันความซ่า
เติมเต็มความฝันโอ้โห
ไปเลือกสีนะ
ทำได้ไหมคุณทำเพื่อน้องๆได้ไหม
ไปเลย ทำเพื่อน้องๆได้ไหมโหแล้ว
อ้าว บอกตรงนี้เลยว่า
โอ้แล้วไม้วางเต็มด้วย อ่ะ เดี๋ยววะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
ไอเป็นเรื่องของอนาคต
เออ
เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า
เออ
เออเจอกันแบรนด์ตันเจอกันครับ
มีแบบว่าประทับใจแบบจังหวัดไหนมากที่สุดไหมที่ไปเบสิกทัวร์มา
จริงๆประทับ ใจทุกจังหวัดเลยครับเพราะว่าแต่ละจังหวัดมี
Basic Tour
culture ไม่เหมือนกันการดูคอนเสิร์ตไม่ต่างกันนะครับต่างกันมากก็อย่างแบบที่เชียงใหม่ทุกคนก็เต็มที่กระโดดอีกพอมาเป็นขอนแก่นทุกคนไม่ได้กระโดดขนาดนั้นแต่ร้องดังกว่าเชียงใหม่
อ่า
คือแต่ละที่เนี่ยจะมี culture ไม่เหมือนกันนะครับผมก็สุดท้ายแล้วทุกที่สนุกหมดก็เลยเพลินแจกกีตาร์ไปเพลินไปหน่อย
อ่า
สี่หมื่นอะ
อ๋อผมเห็นคุณไปลองกีตาร์ใหม่นี่คือคุณ
เออผมไปซื้อไงมันไม่มีเล่นนะ
แล้วถ้ามีทัวร์อีกคุณถ้าคุณไปกับโยโมแล้วคุณจะแบบว่าชวนเขาไปแจกอะไรไหมคะ
อ่ะ
นอกจาก
พี่เล่นกีตาร์ปกติ
พี่เล่นได้นิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เล่นขึ้นโชว์
อ๋อแล้วที่บ้านมีกีตาร์ไหม
มี มี
ลองลองเอามา
โอ้เดี๋ยวจะโดนแจกกีตาร์อีก
ลองเอามาลองเอามาลองเอามาดู
เปลี่ยนเป็นแจกแจกปิ๊กอะไรอย่างงี้ไหมแทน
ปิ๊กมัน
มันมันเล็ก
มันไม่ประทับใจ
มันมันไม่ประทับใจมันเล็ก
เกิน
เอาเอาเป็นแจกโค้กละกัน
เกิน อ่
อ้าวโ
อ่าแจกโค้กเอ
า
อ
หสุดยอด
เอ้ยมือเก่งว่ะ
เพราะว่าเราไปในแคมเปญโค้กไงแจกโค้กถ้าเพลินหน่อยก็แจกไม้สีแดงพี่ไง
เออเออเออ เออ
อ๋อเอกแล้วก็เดี๋ยวตัดผมปุ๊บแจกเลยครับเป็นสีแดง
แจกเลย อุ้ยน่ากลัว
หุยนี่ได้ตั้งหลายคนนะเนี่ยโอเคครับผม
มีแบบว่าอยากชวนเขาไปทำแบบว่าทัวร์แบบที่จังหวัดไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ครับผมหมายถึงยังไง
อยากแบบชวนไปแบบจังหวัดไหนเป็นพิเศษไหม
อยากชวนไปจังหวัดไหนพิเศษหมายถึงโค้กหรือว่า Basic Tour ครับ
มีแบบแคมเปญคอนเทนต์อะไรเงี้ยที่จะไปทำอะค่ะที่จะไปเบ
อ๋อจริงๆก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสนะครับอันนี้ก็กล้องเยอะมาเยอะนะครับก็
อ่า
ปีแรกเนาะปีแรกก็ยังไม่มีผู้สนับสนุนใจดี
อ่า
ปีแรกจบไปแล้วแต่ถ้าปีที่สองมีผู้สนับสนุนใจดี จังหวัดมันอาจจะเพิ่ม
อ่า
อ่า ทุกอย่างอาจจะเพิ่ม
ใช่
ราคาบัตรก็จะถูกลง
ถูกต้อง
น้องๆก็เข้าถึงได้
อ่า
ไม่กี่ตัวกี่ตัวก็ไปบูสต์เสียงช่วงนี้ให้มันครบนะครับ
อ่า
Basic Tour ครั้งที่สองจะได้มีผู้สนับสนุนใจดีเพิ่มขึ้นนะครับผม
ครับ
ต้องมีแน่นอนครั้งที่สอง
ต้อง สาธุครับพี่
ถ้ามีอีกปุ๊บเดี๋ยวพี่ไปขึ้นเลยนะ
พี่ไปขึ้นนะ
สาธุไมค์ที่จับอยู่นะครับ แล้วก็กล้องนะครับผม เข้าน้องๆได้
เอาเปล่าเอาเปล่าดีแล้วพี่ก็แจกกีตาร์นะ
อ่า อ่า
ได้เดี๋ยวแจกไมค์ลอย
เอ้ย
อ่า
โอ้ย
เอ้ย
หมาย
อ้าว
จริงปะเนี่ย
ถึงโยนไมค์ลอยไป
พูดแล้ว
พูดแล้วนะ
พูดอะไร
วันนั้นก็อาการนี้เลย
วันนั้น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 อะ
นี่นะ อุ้ยอุ้ย
วันนั้นอะผมก็
โอ้ยหุยศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยรู้สึก
ไมค์ลอยแล้ว
จริงๆนี่
ศักดิ์สิทธิ์ไม่ลอยไม่
วันนั้น
ไมค์ลอย
วันนั้นผมก็อาการนี้เลยไป
ลอยไปแล้ว
อ่า
พูดไว้ว่าเดี๋ยวพี่ซื้อกีตาร์ให้น้องไปฝึกที่บ้าน
เออ
ก็คิดในใจแล้วกูจะได้เจอน้องเขาอีกปะวะ ชิบหายแล้วต้องซื้อวันนี้แล้วว่ะแล้วตรงนี้ก็มีแค่ตัวนี้ซะด้วย
โอ้โหสุดยอด
ใช่ไหมให้อยากทำอะไรให้รีบทำ
ใช่อยากทำอะไรให้รีบทำก็เลยให้น้องเขาไปเลย
อ่ะให้ฝากถึงแคมเปญแล้วก็เพลงที่ทำร่วมกันนะคะว่าจะมีเป็น
ครับ
เอ็ม วี ให้แฟนๆได้รับชมไหมคะ
ครับผมก็สำหรับเพลงซ่าให้สุดนะครับที่ Three Man Down เนี่ยได้ collab กับทาง YourMOOD นะครับแล้วก็ร่วมงานกับ Coke Studio นะครับก็เรียกได้ว่าลองไปฟังกันนะครับไปหาฟังกันทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีมิวสิกวิดีโอด้วยนะครับเป็น
ใช่ครับ
ใช่
พวกเราเนี่ย ร้องกันอย่างเมามันในสตูเนาะ
ใช่ครับผม
ก็เดี๋ยวรอรับชมได้เลยครับ
อ่ะโอเคขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากคั
ับ
บ
รับ
ครับครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับครับครับขอบคุณครับ
ครับ
มีกำลังใจเยอะแยะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหมือนมางานโรงเรียนลูกเลย
เฮ้ย ขอ insert นะ
เสิร์ชครับ
insert นะ
กนุษ ครับ ข้างหน้าครับ โอเคครับขอบคุณมาก
ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับพี่ๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่ตาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ฝนครับขอบคุณครับ
พาพี่เขาขายหล่อบ้างไปพาขายขำ
โอ้ยระวังครับระวังระวัง